เอายังจ้า
เอามีเลือดแปลงเป็ดบ่
นี่จ้า
สุดเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบบาท
แล้วปลาดุกนี่ตัวเท่าไหร่
ปลาดุกสี่สิบ
ปลาดุกพี่สิใกล้นี่เลยสะ
ไก่ห้าสิบ
แล้วมีลาบหมูบ่
มี เจ้ายัง
ละ จานเท่าไหร่
จานละหกสิบ
จานละหกสิบ ลาบเป็ดเด้อจ้ะ
ลาบเป็ดแปดสิบ ไก่เจ้าพิเศษผู้อื่นเจ็ดสิบ
แปดสิบข้าวเหนียวมีบ่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีคุณอาเต็มสิบสองสิบเจ้าจะเอาอันใด
เอาข้าวเหนียวสิบบาท
แล้วก็
แล้วก็ลาบเป็ด
แล้วก็
ก้อยเนื้อ
จ้า
ลาบหมู
จ้า
ส้มตำ
โอ้ยจะคือมาเขียนในคอยคันเอาหลายอย่างปะนะ
จะบ่จื้อบ่
บ่จือ
โอ้มื้อหน้าก็มาซื้อใหม่จ้ะ
แน่โอ้ยพี่หนีขนาดที่ไปที่ไปขายของก็แทบก็ได้อยู่นี่